ผมเห็นชายคนหนึ่งอายุถึงเกณฑ์ทหาร เขาโทรศัพท์และมองไปที่ขบวนทหารคุ้มกันเปลี่ยน
ถ้าคิดว่าเขากำลังรายงานการเคลื่อนไหวของทหาร คุณจัดการที่เห็นสมควรได้เลยเปลี่ยน
เขาอาจกำลังโทรหาแม่อยู่ก็ได้ <laughs> เขาหลบไปแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนผมเห็น ผู้หญิงและเด็กห่างออกไป200 หลา มุ่งหน้าไปทางทหารคุ้มกัน แขนของผู้หญิงไม่ได้แกว่งเธอถืออะไรบางอย่างไว้ เธอไม่ระเบิดไประเบิดขว้างรถถัง RKG เธอระเบิดให้เด็ก
คุณว่าผู้หญิงและเด็กใช่ไหม
คุณเห็นแล้วใช่ไหมผมขอยืนยันคำสั่งด้วย
ปฏิเสธ แล้วแต่คุณ
นายแน่วแน่ถ้านายคิดผิด American Sniper พลซุ่มยิงที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา